คุณยายพินเพิ่นกะ อันนั้นอยู่เด้เลขเพิ่นเข่าอยู่เด้นะคะ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะคะ ของคุณยายพินนะคะ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม คุณยายพินให้เด่นหนึ่งแหมเด่นหนึ่งบนว่าซั่นนะคะ เลขสามตัวเบิ่งแน่พี่น้องป๊าดเกือบแตกสามตัวพู้นเด้อนี่เด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อนี่เด้อพี่น้องขานะคะ เพิ่นให้เจ็ดหนึ่งพร้อมนี่เห็นบ่นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขของคุณยายพินนะคะ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดพี่น้อง ถ้าแม่นเอ่อ จับคู่กับเขาทั้งบนทั้งล่างเลยเห็นบ่นะคะว่าเลขเพิ่นมักตัวนี้ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอาฝากไว้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังไหนกะรอติดตามเดินทางไปพร้อมกับแอดมินนะคะ คุณยายเพิ่นอยู่บ่ล่ะ คุณยาย แม่พีดอยู่อยู่บ่โอ้ยถึงเลขบ่เนาะเฮือนนี่ แม่หวัดดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ พี่น้องถือว่าละเลข
อู้บ่ตัดเขาสองโตเลยนั่นเจ็ดน่ะเนาะ
ป๊าดจังว่าหนูเขียนไว้ของอีแม่เขาตัวนี้หนูว่า แต่หนูน่ะบ่ได้แม่
แม่ได้ว่าท่านได้ไปขึ้นอยู่ได้สี่ใบหกสิบเอ็ด
ฮะ ป๊าดติ
แต่ได้หาล้านลูกค้าขอไปใบหนึ่ง
ใส่เอามาโซ่แน่
มาท่านไปขึ้นมาท่านได้ไปโอนเงิน้เขาจะเอาเข้าบัญชีอุ้ยแม่แต่แม่ตัดได้ทั้งเรื่องรางทั้งเทิงเลย
โอ ยแม่ถือจัง
แม่บ่ได้ตัดแม่ก็ซื้อรถแม่นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นี่เด้
ป๊าด คุณแม่ถูกว่าสั่น
คือหาแต่ว่าลูกค้าขอไป
ป๊าดติ
ว่าให้มาน้ำเน่ว่านั่น
ป๊าดให้มาน้ำแนววะติ
ก็เลยขอใบหนึ่ง อืม
อ๋อที่แรกเอามาแล้ว
เอามาครบหาแล้วแต่ว่า
เขาเจ้าขอ
พระเจ้าขอซื้อลูกค้าขอซื้อจ้ะ
แม่สวัสดีครับ โอ้ยว่ามาหางวดเดียวโชคดีเลย
เอาเอาสารมาปูก็ได้
บ่บ่เป็นหยัง
เนาะ
นี่นี่เด้
แม่ บ่เป็นหยังบ่ต้องปูก็ได้
นี่เด้
ครับ
นี่เด้ นี่เด้
โอ้
นี่เด้
พี่น้อง เอานี่เด้
อ่า
อป้าดคุณแม่โชคดีนะคะท่านผู้ชม
คุณแม่โชคดี โอ้ เขาเลยเนาะครับเนาะ
นะคะ
เข่า
ครับ
อะเลขรถเจ้าของก็เข่าแต่ว่าบ่บ่ได้ตัด
ครับ
ตัดตัดอยู่ตัดสิบแปด
เอากับหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
เออ มันออกสิ
เอาเมื่อนั้นหนูก็ยังเขียนไว้อยู่นี่
เออก็เดี๋ยวก็บอกให้ตัดตัดเด้อตัดเด้อทั้งเทิงยางดีพร้อม
นี่ของคุณแม่พินที่แอดเจตังไทยพี่น้องนะคะ
อืมเห็นไหม อ่าเห็นบ่
เอาสารมาก็ได้พื้นหน่อยๆ
เห็นบ่เข่าเห็นบ่เข่ายังงามเลย
นี่แม่พี่น้อง
อืม แต่ของนี่เด้
ค่ะแมน
อืม
สัญญาณอะตอนที่เลขยังบ่ออกบ่
เออเราซื้อตั้งแต่ก้อนเลขออกหลายมือแล้ว
อ๋อ
แม่เล้งปุ๊บแม่ก็ดึงเลย
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้แม่ยังให้หนังยังไม่ได้เพราะว่าไปซื้อใบเลขมาร่วมกันนะมันยังบ่มา
ค่ะ
นี่เด้ออีงวดปีกายมันออกมันมันขึ้นไปแต้มแต้มมันมันลงไปแต้มนึงนี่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 
ใส่
ของของปีกายมันออกห้าหนึ่งเจ็ดปีนี้มันออกสี่หนึ่งเจ็ด
อืม ค่ะแม่
เออแล้วมันมาเปลี่ยนเป็นอ่าหกหนึ่งซะจากสองเก้า
อ๋อ ปีกไก่นั้นมัน
มันออกห้าหนึ่งเจ็ด
ป๊าบแม่
มาปีนี้วันที่สิบหกแห่งเข่าเลยนี่
พี่น้องมีอันสมุด
นี่
สถิติเก่าบ่ครับ
เขียน
อ๋อสถิติของนี่เด้อบาท
สถิติเรียบร้อยเด้อ
ครับ
บาทที่นี่มาเบิงเหล่มนี่เข่าทั้งทั้งล่างทั้งเทิงเลย
ค่ะ
นี่
ของแท้ตัวนี้
ของนี่ นี่
เดี๋ยวเด้อให้แฟนคลับเบิ่ง
ตำรายังแม่เนี่ย
สิทธิ์เอ่อโหนจะเล่มสิทธิ์พ่อสตอแม่สตัง
อ๋อ
เบิ่งหนังสือว่าธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่สมัยนี่
โอ
เจ็ดศูนย์กับสองหามันออก
้ครับ
มันมันออกเจ็ดสองห้านี่แต่เลขนี่ ถ้าเฮาย่านเขาว่าบ่ตรงก็ให้กลับได้ แต่ว่าส่วนมากพวกเขาสิตรงเลยบ่ต้องให้เฮากลับเห็นบ่เจ็ด
ครับ
ค่ะ
ศูนย์สองห้า
ครับ
ทั้งล่างทั้งเทิงเรื่องงวดสิมานี่
โอ้คุณแม่สมาละเอียดแต่จดสถิติไว้
ค่ะแม่
เอาตัวสถิติไว้เลยนี่
เต็มสมุด
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งสถิติอันนี้ก่อน
เอาเก่าก่อน อันอันนี้ว่าท่านได้ตรวจของหมู่บ้านนี่
ให้พี่ โอ้เลขคุณแม่
ครับ
ใช่ละคุณแม่ ของแท้ของแท้
เด้อไอเอาเอาข้ามเบิง
ครับ
นี่
ไอ้สามตัวก็ขึ้นแต้มหนึ่ง
ครับ ป๊าดครับ
อันนี้ก็ขึ้นไปแต้มหนึ่งสาม
อันพี่
ครับ
ตัวหน้าหลังนี่เด้อ
น้องอันหนึงอัน
แม่โชคดีเท่าใดก็ห้าใบบ่
สี่ใบก็ขอซื้อใบใบหนึ่ง
ครับอ๋อแสดงความดีใจนำเด้อครับเด้อ
งวดวันที่หนึ่งกรกฎา
เออ
อ่าภาพถ้าภาพไม่ชัดเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะอ่าภาพว่าชัดสัญญาณบดีฝนตกแห้งพี่น้องนะคะ คุณเอ่องวดที่แล้วนั่นปีที่แล้วเนาะแม่เนาะครบรอบปีพอดีเนาะ
อ่าอ่านี่ อ่า
หาหนึ่งเจ็ดเนาะ
สถิติเก่า
เออ อันนี้หาหนึ่งจริงอ่า
หาหนึ่งเจ็ดเนาะ
แต่ว่ามันมาผิดพลาดอยู่ลางลางมันจะเคลื่อนอยู่ดอก
ครับ
อ๋อลางมันออกสองเก่าเนาะ
อ่า มัน
นะคะ
สองสองเก่ามันมันมาออกก่อนซะดิ
งวดนี้มันก็มามาเป็นสี่หนึ่งเจ็ดแต้มเดียวเองเนาะแม่เนาะอู้น่าพิจารณาเด้นี่
อ่าเออ อะ นี่ มางวดมางวดเอิมนี่
บัดนี้งวดนี้ได้บ่านี่
มางวดสิเถิงนี่
อ่างวดที่ถึง
แล้ว
วัน
ตัวนี้
ก็มาเปรียบ
ที่สิบหก
บ่แม่
เทียบใส่หนังสือนี่บัดนี้
นะครับ
เจ็ดสองห้ากับเจ็ดศูนย์
นี่ มาเบิ่งในหนังสือนี่
หนังสือไว้บ่านี่
นี่ นี่เด้
มันจะเป็นตัวไหนครับ
ก็มันมันก็ออกอีตามตรงเลยนี่เด้
ครับ
นี่เด้
ใส่ใส่เบิ่งจดไว้ในแม่บ้านนี่
นี่เด้
มันมีตัวใดนะครับ
ไอ้นี่พวกเขาตีเป็นลางเด้ออีอีแถวเทิงนี่เด้อ
ครับ
อีแถวเทิงมันเขาเขาเขาตีตีเป็นลาง และอีแถวล่างนี่เขาตีเป็นเทิง
ครับ
มันก็ออกตรงนี่เด้
อ๋อ
ใส่แม่
เพิ่นเพิ่นแยกให้เนาะ
นี่เด้ นี่เด้
มีอยู่สิบชุด
อะ
บนห้าชุด
ถ้า
ล่างห้าชุด
เออแต่ว่าถ้าใจบ่ต้องกลับก็ได้
ครับ
ตัวใดแม่
ก็นี่เด้อีโตมันออก
อ๋อ อัน อันนี้บ่
เออของปีไก่
เดี๋ยวเด้อให้ลูกจดซะก่อน
ของของนี่กับกับสองหามันออกเจ็ดสองหาเด้
ครับ
นี่เด้มันออกเจ็ดสองหานี่เด้นี่
ค่ะ
สถิติเก่า
เออสถิติเก่า
ครับ
แต่เลขนี่สิบ่เคลื่อนเพราะเลขคำนวณจากดวงดาวพอถึงเวลาดาวมันก็มาอยู่หม่องเก่า
อ๋อ มันครบรอบมันหมุน
ครับ
เออ มันครบรอบมันก็มา
มา
แต่ว่ามันอาจสิลดแต้ม
อ๋อ
ขึ้นแต้มเท่านี้
ค่ะ
แต่มามามาแน่
ค่ะ
แต่แปลว่างวดงวดนี้น่ะ
มามาแม่
ลูกให้สังเกตว่านี่
อ่ะสังเกตตัวใดแม่
ถ้าเขาตั้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดหลังนี่ก็คือจังมันมันหนึ่งหันอีงวดบางหันเขาตั้งเจ็ดหน้าเจ็ดมันก็สี่อยู่หน้าเด้เออเจ็ด
ครับ
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดมันก็สี่อยู่อยู่หลังมันออกห้าสี่หนึ่งเจ็ดเพราะเขาตั้งเจ็ดอยู่หน้านี่เจ็ดก็ต้องต้องอยู่หน้าเด้ นี่เห็นบ่นี่
ค่ะ อ๋อคันเขาตั้งเจ็ดอยู่หนาเจ็ดกสิมาอยู่หนา
เออกับเจ็ดก็อยู่หน้าแต่เขา
เป็น
อ๋อ
ตั้งเจ็ดอยู่หลังเลขเลขกับเจ็ดกับสี่อยู่หลัง
หลักร้อยได้บ่ครับ
ต้องสังเกต
ต้อง
อืม
ด้วยนี่
สังเกตค่ะๆแล้วมันก็มาสมดุลกับเล่มนี่อีกคือเก่านี่มันมาในชุดเดียวกัน
อ๋อ อันนี้มันเป็นสองเล่มชุดนี้จะมีอยู่สองเล่ม
เออ เห็นบ่พวกเขาก็ให้เจ็ดคือเก่าแต่ก็ตั้งเจ็ดหน้าคือกันเห็นเห็นบ่เห็นบ่
อืม ค่ะแม่
เจ็ดงวดนี่สี่อยู่หน้า
ครับ
เจ็ดสี่สี่อยู่หน้า
เจ็ดยังจะมามันบ่แม่
มาเจ็ดมา
เจ็ดมาหลักร้อยเนาะครับเนาะสรุปแล้วหลักร้อย
อ่าแต่อาจจะมีแปดแซมเพราะว่าเขาขึ้นเด่นให้สามสามตัวนี่มันมันต้องมาอีตัวใดตัวหนึ่ง
ครับ อืมส่วน
มันเจ็ดนะมันยืนอยู่แล้วแต่งวดงวด
มีเจ็ดมีแปดมีสี่บ่ครับ
เอองวดงวดวางวางหันมันขึ้นนี่เด้
ครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดมันกับมาหนึ่งกับเจ็ด
ครับ
ค่ะ
ก็นี่เด้ไอ้ที่เจตังโทไอ้ไอ้จดไป
ค่ะ
เห็นบ่เขาถ้าผู้ใดเสื้อถือแล้วผู้ใดว่าให้ลดขึ้นลดลงอะบ่มีเวลาศึกษาต้องศึกษาคักๆเล่มนี่
ค่ะ
แล้วแม่แม่มีเวลาใส่อยู่เอ้มืออื่นก็จะออกเงินไป
โอ้หน้าได้แม่นะนี่บอกให้แฟนคลับเบิ่งเนี่ยอะ
เอออี เออนี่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 
อ๋อหน้านี่เห็นบ่
เออ แต่ว่าถ้าเก็บตังค์ที่จดสามโตไปต้องต้องตารางนี่
อ๋อ เดี๋ยวเอาชุดเต็มให้พี่น้องเบิ่งกันดู อันนี้หลายๆบางหันนะ
แม่มักชุดใด
แม่แม่บ่ท่านว่ามากเพราะเลขไอ้พวกนั้นบ่ท่านได้มาบ่
ครับ
อ๋อ
ท่านได้รวบรวมเบิง
แม่แม่ต้องเช็คซะก่อน
อ๋อยังไม่ได้พอร์ต
เออ
พี่น้อง
เออต้องเช็คอีกเทื่อนะ
แต่ว่าอันนี้ถ่ายให้เบิ่งซะก่อนนะแม่เนาะ
เออมันก็เข้าอยู่ก็บอกว่ามันก็เข้าอยู่นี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 ่ชุดชุดวางหันมันเข้าอยู่
เออ
ครับ
ตัวนี้แม่นบ่ขันสุดใหม่นี่
บ่ชุดชุดนี่
ชุดใด
ชุดนี้นี่ จากนี่ลงมานี่
อ๋อ ค่ะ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 
นี่
ภาพไม่ชัดเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ไปดูอีกทีนึงนะ เพราะว่าสัญญาณมันไม่มี
เออมันอยู่ทางใกล้เขามันวะ
มันอยู่เทิงผู้พี่น้องบ่มีสัญญาณนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปอีกเทื่อนึง
เออกระทายนี่ไปเพิ่นน้ำแต่เพิ่นไปไปขึ้นไปลงเอาอีตัวนี้มันอยู่ในเครือเดียวกันหมดนี่ แต่ว่าถ้าผู้ใดสิซื้อให้ตั้งเจ็ดหน้างวดนี้
ครับ
ค่ะ
ตั้งเจ็ดหน้า
อ๋อไผสิซื้อให้ตั้งเจ็ดหน้าเด้อ
เออ
ที่เจ็ดสองสี่เนี่ยครับ ชุดนี้แม่นปะครับ
ชุดเจ็ดสองห้า
อ๋อเจ็ดสองห้า
เออชุดนี้ชุดเจ็ดสองสองห้านี่
ขากอง
นี่ ตารางเจ็ดศูนย์มันก็ออกเต็มเปียเลยนี่เด้
ค่ะ
เจ็ดสองห้า
ต่อไปจะเป็นชุดนี้ปะครับ
เออ ต่อต่อไปเป็นชุดนี้
มันจะมีเจ็ดสามเจ็ดห้า
เออ
เจ็ดสี่
เออ อ่า
เจ็ดศูนย์ และสองหนึ่ง
เออ แล้วบ่แล้วบาทที่นี่มันมาตรงหนังสือออกวันวันเสาร์ได้ก็ก็สิมันหลายแบบนี้ นี่เลขออกวันเสาร์เด้
ครับ
นี่เด้อีเจ็ดศูนย์นี่เด้มันก็มาตรงกันหมดแล้วจังว่าต้องต้องทาใบนั่น
ครับ
ไปแล้วมื้อนี้
ใช้ตัวนี้ให้จดตัวใดไว้ก่อนเดี๋ยวสิให้เขาเจ้าเบิ่งมันไล่แหม่เดี๋ยวหนูสิไปให้เขาเบิ่งอยู่อันหมองมันมีสัญญาณ
ไอ้นี่จดไปหมดก็ก็ได้ แต่บ่บ่ต้องกลับ
จด
จดตามนี่อะ
อ๋อจดไปก่อนเดี๋ยว
เออแต่ว่าไอ้ไอ้อันนี้น่ะเขียนว่าลาง
ครับ
อ๋อ อันนี้ล่างว่ะแม่เดี๋ยว
เอออันนี้เขียนว่าเทิง
ฮะ
ล่าง
อันใดล่าง
ไอ้นี่ล่าง
อ๋อข้างบนนี่เป็นล่าง ข้างล่างเป็นเทิง
เออแต่ เออ แล้วบาทที่นี่มันมาตรงกับล่างอีกเด้นี่นี่มันมาตรงกับเจ็ดศูนย์ของออกวันเสาร์เด้นี่
ครับ
นี่มันมาตรงกัน
ห้า
อ๋อ
แต่ว่าเพื่อความไอ้ชั่วก็คือซื้อกลับไปเลย
มันเป็นหนังสือจังก่อครับ
เพื่อความชั่ว
ครบรอบ
เออ
ครบรอบดาวที่บอกครับแม่
เออครบรอบของดาวก็
ครับ อ๋อ
ครบรอบ
ดาวมันก็ไม่อยู่ของเก่าแต่ว่ามันอาจจะขึ้นลงแต้มเดียว
โคจรมา ครับ
อาจจะขึ้นลงแต้มเดียวนี่
สองห้าหกสอง
เขียนเป็นชุดไปเลยให้ไปให้เพิ่นนี่เอา
บ่สิให้เขาเจ้าเบิ่งซะก่อนเพราะว่าเรายังบ่สรุปดอกแต่ว่าให้เบิ่งเลขก่อน
เออ แม่บ่สรุปบ่บ่มีใบพวกนั้น
เนาะแม่นต้องรอให้แม่สรุปอีกเทื่อหนึ่งคือกันพี่น้อง
เออ เออ
ล่างจะเป็นเจ็ดสามเจ็ด
แต่ว่า
อืมอืมอ่า
ห้านาะครับเนาะ เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์และสองหนึ่งนะครับเด้อ
อ่า
สำหรับบนจะมีสองห้าหกสองสี่ห้า
อันนี้บ่แม่ถือบ่หนูเขียนนี่
อ่าถือถือถือ
พี่น้องภาพบ่ชัดจะฝ่าวเด้อค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอ่อคุยกับคุณแม่ก่อน เดี๋ยวไปที่มีที่สัญญาณเดี๋ยวแอดเจ๊ตังจะเอาตัวเลขที่เขียนไว้ ให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ฟังคุณแม่พูดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ ขนาดเจ๊ตังมาฟังคู่มือยังบ่เข้าใจเลยอีแม่ คือว่ามันมันหลายตัวแล้วคุณแม่ถอดมานะ
มันมันแปดสี่ดิ
นี่เด้แปดสี่
อืม
เอ้ย
สามสี่
สาม
สามสี่
เอาเหรอ
สามสี่แปดสี่ไอเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไล่เด้อ
ครับ เดี๋ยวให้แม่บอกให้ฟัง
แม่พูด สองห้าหกสองสี่ห้าแปดสี่สามสี่
ครับ
ค่ะ
บน
อันนี้เป็นบนเด้อครับเด้อ
ค่ะ
อ่า
อืมถ้าล่าง
ล่าง
ล่างกสิมี เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์สองหนึ่ง
อ๋อ อันอันนี้คือจากอ่าหนังสือหยังก็แม่
อ่าหนังสือไอ้สิทธิ์พ่อสตอแม่สตัง
สิทธิ์พอสตอแม่สตางค์
แม่สตังบ่มีไผนี่ดอกไปเขาไปหาซื้อหลายคนแล้วบ่มีดอกเรื่องเนี่ยแต่ถ้าเก็ตตังเห็นต้องต้องมายังว่าเพราะว่ามันเข้าทั้งทั้งล่างทั้งเทิง
ครับ อันนี้ครบรอบนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อืมแล้วก็เบิ่งสถิติเก่านำ
แล้วก็อันนี้เด้ใส่อันดวงดาวบัดนี้
กันเดียวกัน
มันเลขคือกันบ่
คือกัน แต่ว่ามันจับชุดบ่ค่อยคือกัน
เหรอ
คืออย่าถ้าถ้าต่ำหลายสมัยก่อนเขาเจ้าจับ
อ๋
อ๋
ให้เฮาไปขึ้นไป
อ
ออย่าเฮ็ดตามคักตามแน่หลาย
ลงเอาเอง เอออย่าให้ต่ำคักต่ำแน่ไอ้ตัวนี้มันก็ยังต่ำนี่
อ๋อ
โอ
เจ็ดศูนย์กับสองหามันออก
้ครับ
มันมันออกเจ็ดสองห้านี่แต่เลขนี่ ถ้าเฮาย่านเขาว่าบ่ตรงก็ให้กลับได้ แต่ว่าส่วนมากพวกเขาสิตรงเลยบ่ต้องให้เฮากลับเห็นบ่?
ครับ